โอ้ นี่ไง เนาะ ลงมาแล้ว เออมันก็ แต่เรายังกลัวอยู่นะเนี่ย นี่เนาะ ลงมานั่งแล้วเนาะ ที่นั่ง วิ่งไปก็ดูวิวไปเนาะ สวยๆเลย หอนาฬิกาเนาะก็มี ครับเซอร์ชา Channel ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกที่หนึ่งเนาะ เป็นที่ที่สร้างให้ประชาชนได้วิ่งออกกำลังกายเนาะ ที่ เทศบาลเทพวงศา ผ่านมามองเข้ามาเห็นสวยๆเนาะ นี่ครับ นี่ครับ สวนสาธารณะ พระเทพวงศาเขมราฐธานี ชื่อสวนเนาะ เนี่ย เลยจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆเนาะเพราะว่ามองได้ก็สวยๆเนาะ ก็มีชาวบ้านเนาะหรือคือคนทำงานในเทศบาลเลยเนาะมาวิ่งออกกำลังกายอยู่นี่เนาะ สวยๆเนาะ ทางเดิน ทางวิ่งเนาะออกกำลังกายตอนเย็นๆเนาะนี่ ผ่านมาเห็นสวยๆเลยจะพาท่านผู้ชมมาดูหน่อยเนาะ นี่ครับ ทางวิ่งเนาะทางเดินทางวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นๆ ผ่านมาเห็นสวยๆเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาเนาะ มาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้เนาะ ให้ดูวิวสวยๆเอาเนาะ จะพาเดินรอบ รอบนี้ก็ เกือบกิโลแล้วมั้งนี่เนาะ ทางเดินรอบๆเนาะก็ดูวิวไปด้วยเนาะ จะได้เพลินๆเนาะ สาวๆกำลัง ถ่ายรูปอยู่เนาะ เทศบาลตำบลเทพวงศาเนาะน่าจะเป็นตำบลเนาะอำเภอเขมราฐ นี่ครับ ดูวิวสวยๆเนาะ ไปเดินก่อนเนาะ ทางจักรยานเนาะทั้งปั่นทั้งวิ่งเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นโดมเนาะ ปลูกหญ้าไว้ ก็จะทำเป็นลานกีฬามั้ง ทางวิ่งสวยๆเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ทางเดินทางปั่น ที่ปั่นสวยๆเลยเนาะข้างบน ก็จะเป็นคล้ายๆสะพานลอยเนาะ จะเป็นคลองอยู่ตรงนี้ วิ่งไปก็ดูวิวไปเนาะ สวยๆเลย หอนาฬิกาเนาะก็มี เดินรอบนี้ก็ได้เหงื่อแล้วเนาะ การกำลังปลูกต้นไม้อยู่เนาะ ทำสวยเลย ผ่านมาสะดุดตาเนาะ มาตรงที่สูง ไปโน่นแหละข้างล่างก็มีเนาะถนนข้างล่างก็มี ข้างบนก็มีเนาะ โน่นหอนาฬิกาเนาะ สวยๆเลย นี่เนาะ ทางเราขึ้นมา นี่เลย ข้างล่างก็จะเป็นแอ่งน้ำเนาะ ยาวด้วยนะนี่เนาะ ไม่ใช่ไม่ยาวนะนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ ที่ยืนดู วิวสวยๆเนาะมาตรงนี้ ดูสวยๆถ่ายรูปเนาะตรงนี้ ห้าโมง ช่วงนี้ใกล้จะห้าโมงแล้วนะเหลืออีกห้านาทีเนาะนาฬิกายังใช้ได้อยู่เนาะ ถามพนักงานเทศบาลเมื่อกี้นี่เนาะ ว่าสร้างเสร็จแล้ว แต่ก็ยังมาถ่ายรูปอยู่ มันสวยเนาะ ดู ตรง ตลิ่งอะเนาะกันกันทรุดกัน กันพังอะเนาะเขาใช้อะไรนะ เขาใช้แปลกๆเลยเนาะไม่รู้ใช้อะไร ใช้ซีแพคหรือเปล่าหรืออะไร ทางนี้ก็จะมีเนาะออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ เครื่องใครไม่อยากวิ่งตรงนี้ก็มีเนาะ ว่าวิ่งดีกว่าเนาะ เนาะ เราจะได้ดูวิวสวยๆไปด้วยเนาะ เพราะตรงนั้นก็ถนนใหญ่เลย สวยจริง น่าวิ่ง ถึงจุดนี้ก็จะเป็นที่ ให้ยืนชมวิวเนาะ ทำยื่นออกมาเนี่ย ตรงนี้สวยๆเลยเนาะ มองมุมไหนก็สวยเลยเนี่ย ช่วงนี้ดวงอาทิตย์ ก็ ใกล้จะตกแล้วนี่ เพราะใกล้จะห้าโมงแล้ว วันนี้มันค่ำเร็วเนาะ หน้าหนาวเนี่ย จะเป็นทางเดิน มาถึงนี่เลยเนาะลงนี้ มันก็จะอ้อมไปโน่นแหละ พาท่านผู้ชมอ้อมไปเลยเนาะ นี่มีต้นมะพร้าว ยังกระชายทะเลเลยเนาะ มาปลูกเอาเปล่าเนี่ยเนาะ หรือว่ามันมีอยู่แล้ว มันเป็นทางจักรยานนะเนี่ย ที่จะเดินจะวิ่งก็น่าจะได้อยู่เนาะ ต้นพุทราเนาะ ซาป่ามั้ง ซาบ้านวะเนี่ยนะ โอ้ลูกนี้น่ากินเนาะ ไม่รู้มีเจ้าของไหมเนี่ย ขอชิมหน่อยเด้อ เนาะ ขอชิมลูกหนึ่งเด้อ อืม เปรี้ยวๆเนาะ ไม่หวาน เปรี้ยว เอากินกับเกลือพอดีเลย นี่ก็เป็นทางจักรยาน ที่เชื่อมกันมาเนาะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ระบายสีไม่ได้ทาสีเนาะ ดูดอกม่วงนี่ ตรงนี้เนาะ มันจะดกขนาดนี้เนาะ ดูดิ ดกจริงๆเลย เนี่ย มีลูกแล้วเนาะ มีลูกติดละ แต่ไม่รู้ว่าจะ มันจะอยู่ว่า มันจะร่วงหมด เปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ ทางจักรยาน ก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีศูนย์การศึกษาพิเศษ ข้างในเนาะ เราจะมาเดินเนาะ จะมาเดินออกกำลังกาย พาท่านผู้ชมเดิน เอ๊ะตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาทำทำไม เนาะเลี้ยงอะไรหรือเปล่าเนาะ เลี้ยงปลาป่ะ มีตะแกรงด้วยเนาะ โอ้ ที่ลงไปนั่งเล่นเนาะนี่ นี่เนาะ น่าจะลงไปเล่นได้นะ นี่ เนาะ ไม่ขาดหรอวะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ที่ลงไปนั่งไป เล่นหรือเปล่าโอ้ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ กลัวมันขาด เกิดเขาไม่ได้ให้คนลงไป แต่ว่าดูแล้วน่าจะให้คนลงไป เนาะ อ่าจริงด้วย อ้าวบ่ขาดที่ บอกเขาให้คนลงไป เล่นนั่นนี่ที่ โอ้นอนนี่เนาะโอ้หนุ่มๆเขาลงไปเล่นไอ้เราคนเดียวกลัวมันขาด <laughs> โอ้เนาะ เออเนาะ เขาท่าเขาท่า โอ้ยเสียวๆเลย เนาะ โอ้ นี่ไง เนาะ ลงมาแล้ว เออมันก็ แต่เรายังกลัวอยู่นะเนี่ย เนาะ ลงมานั่งแล้วเนาะ ที่นั่งที่นั่งสบายเลยนั่งนอนได้สบายเลยเนาะ ลงได้สองคนเนาะ ไอ้หนุ่มมันลงไปสองคนเลย อ๋อมีสองชั้นด้วยนี่เนาะ โอ้ ถ้าขาดตรงนี้ก็น้ำเลยเนี่ย เนาะ ไปต่อ เราก็ไปต่อ โอ้ทำให้คนลงไปนั่งเล่น ใจไม่กล้ามันไม่กล้าลงไปนะน่ะ ดูวิวแถวนี้ เด็กๆเขามาเล่นเนาะ ออกกำลังกาย ทำให้เด็กๆอยากมาออกกำลังกายเนาะ สวยด้วย โอ้ตรงนี้ขาดแล้ว นี่เนาะ ตรงนี้ขาด ตรงนี้ขาดละ นี่แหละที่เรากลัวก็อย่างนี้แหละเนาะ ตรงนี้ก็ดูวิวได้เนาะ นี่ก็จะไปตรงนี้เลยเนาะ จะขึ้นตรงนี้ จะไม่ไปเนาะเราจะไปขึ้น สะพานลอยเนาะ ตรงนี้เนาะเราจะไม่ได้ขึ้น จะขึ้นตรงนี้ นั้นเราเลี้ยวมาตรงโน้นเนาะ โน่นเนาะเรามาจากโน่น แล้วเราก็เลี้ยวโน่นเนาะโน่นทีนี้เราก็จะมาขึ้นตรงนี้ ทางจักรยานเนี่ยเนาะ ทางจักรยานหรือทางคนวิ่งก็น่าจะได้อยู่เนาะ จักรยาน ทางคนวิ่งก็ทางเดียวกันแหละเนาะ ปั่นรอบนี้ก็เป็นกิโลแล้วนะ เกือบโลแล้วมั้งเนาะ พอมาถึงบางช่วงก็จะมีที่ยืน ชมวิว ชมวิวข้างล่างเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นหอนาฬิกาเนาะเหมือนกันตรงนี้ จะมีอยู่สี่ด้านเนาะก็เหมือนที่เขมราฐแล้วเนาะ นี่ ว้าสุดยอดสุดยอด ทำได้สวยจริงเนาะ เทศบาลตำบลเทพวงศา ทางจักรยานเนาะ จะมาถึงนี่เนาะเข้าไปโน่นก็จะ วนไปเนาะ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงหอนาฬิกาเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้บ่ ไปดูสิ ไม่ได้เนาะ ไม่มีธุระ ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมเนาะ ไปขึ้นก็ขึ้น เป็นลาน ก็จะเป็นลานเนาะ จัดกิจกรรมได้เลยเนาะตรงนี้ เป็นลาน สวยเลย ดูเขาทำ ผนังอะเนาะ เหมือนกับในโรงในโรงหนังเลย เนาะ ในโรงหนังจะเป็นพรมเนาะ กำมะหยี่แต่ในนี้มันเป็น ปูนเนาะ สุดยอดเลยสวยสวย สวยจริง เทศบาลเทพวงศา ก็ พาท่านผู้ชมเดินรอบแล้วเนาะ ที่ออกกำลังกายให้ชาวบ้านประชาชนมาวิ่งมาเดินออกกำลังกายเนาะ ร่างกายจะได้แข็งแรงวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมเดินกันรอบแล้วเนาะ ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละตรงที่เปิดคลิปนี่แหละ ตรงหอนาฬิกาเนาะ ไม่มีอะไรมากหรอกแค่ว่าเดินดูวิวสวยๆ ผ่านมาเห็น มันสวยเนาะ ก็เลยจะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ